พี่จะให้พวกเรา ทำท่าตามเพลงที่พี่ร้องนะครับ ถ้าพี่บอกว่ามือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ ให้เราทำตามนะครับ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ พอแล้วสลับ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 กันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือได้ไหม ได้โอเคพร้อมกันสองรอบ สามสี่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบอีกรอบ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมืออีกรอบมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตีตีตียก สุดยอดครับหันหน้าเข้าหากันแต่เดี๋ยว ใครไม่มีคู่ นี่ดิหันหน้าใส่กัน โอเค ทีนี้เราจะทำเป็นคู่ มือมือมือให้เราตีมือเพื่อน มือมือมือ
ปบตักปบตัวเองนะครับไม่ต้องเป็นปบตักเพื่อนนะครับ
อ่ะดูนะครับมือมือมือตบตักตัวเอง
ปบตักปบมือ
ตบมือ
ปบมือปบไหล่ไหล่ตัวเองครับ
ตัวเอง
แล้วสลับ
แล้วแล้วสลับให้ตีมือเพื่อนแล้วสลับแล้วสลับให้มือขวาก่อนแล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบ
ตักปบไหล่ปบมือปบมือปบปบมือปบมือกันครับไม่ต้องปบตัวเอง
ไหล่ มือตบ ตบตบเอ้ยใช่ไหมตบตบไหล่ตบ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูครับ
อ่าโอเค
ว่า
สามสี่
มือมือมือปบตักปบมือปบมือปบไหล่ มือมือมือปบตักตบมือตบมือตบไห แล้วสลับและสลับกันไปแล้วสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ห้ามทำผิดนะครับ
นี่ นี่ก็เพิ่งจับจูดกันเมื่อกี้ไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะครับไม่ได้ทำมาสองปีแล้ว โอเค
ระวังตบหน้าเพื่อนนะครับระมัดระวังด้วยนะครับตบให้ถูกนะครับมือนะครับ
พร้อม ตบ โอเคพร้อมนะครับช้าๆก่อนเนาะจะได้ จะได้ทำกันได้ทุกคนสามสี่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ และสลับและสลับกันไป และสลับและสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบ ตักตบไหล่ตบมือตบมือ ตีตีตียุบเอาตรงนึง ตอนแล้วสลับไม่ไม่ต้องตบมือกลางแล้วแล้วสลับแล้วสลับกันไปแบบนี้เลยแล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเมื่อกี้วิ่งมาตบมือกลางมันจะหลง
อาจัด อ่า
แล้วสลับแล้วสลับใส่มือกันเลยนะครับ
อ่าโอเค
โอเค สองรอบสามรอบอ่ะแต่เราจะเร็วขึ้นทุกรอบนะครับรอบแรกช้ารอบสองกลางรอบสามเร็วสามสี่มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือเอ้า มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบอีกรอบมือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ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 ตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไปแล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตีตีตียกตบมือตัวเองครับ